เมื่อพูดถึงตัวตลกหลายท่านก็จะนึกถึงเสียงหัวเราะและเรื่องขำขันนะคะ แต่ว่าตัวตลกคนนี้ตัดสินใจสลัดชุดกาวของแพทย์ เพื่อเข้าไปในดินแดนแห่งยาเสพติดที่เมืองเซาเปาโลของประเทศบราซิลค่ะ ทุกวันพฤหัสบดีตัวตลกสวมหมวกและผ้าคลุมสีแดง พร้อมคณะร้องเล่นเต้นไปกับเพลงฟังก์บราซิล ก็จะเดินไปตามถนนมุ่งหน้าสู่แคร็กแลนด์ หรือที่รู้จักกันในฐานะแหล่งค้ายาเสพติดแบบเปิดที่ใหญ่ที่สุดในบราซิลค่ะ ตามปกติตัวตลกคนนี้จะสวมชุดกาว เพราะว่าเขาคือจิตแพทย์วัย 43 ปี เขาชื่อฟลาวิโอ ฟาลคอน เป้าหมายของการออกมาแสดงตลกจัดกิจกรรมร้องเพลงแสดงความสามารถก็เพื่อให้คนในชุมชนเปิดใจ และสร้างความเชื่อใจต่อชุมชนผู้ติดยาเสพติด ที่บางคนกลัวการถูกบังคับเข้าไปรักษาในสถานบำบัดยาเสพติด
Sombra é onde estão os nossos erros. É aquilo que a gente não mostra num contato.
คุณหมอฟาลคอนบอกว่าแคร็กแลนด์คือพื้นที่ลี้ภัยของผู้ที่ล้มเหลวในระบบทุนนิยม
Então,
ขณะที่ตัวตลกเป็นตัวแทนแห่งความหวังท่ามกลางความล้มเหลว เพราะว่าคนมักจะหัวเราะเวลาตัวตลกสะดุดล้ม หมอฟาลคอนมองว่าผู้คนที่แคร็กแลนด์เข้าถึงเรื่องนี้เป็นอย่างดี ในแคร็กแลนด์มีผู้ติดยาเสพติดราวๆ 800 ถึง 1,700 คน เกือบ 40% ที่อาศัยในพื้นที่นานกว่า 10 ปีแล้วนะคะ ก่อนปฏิบัติการของตำรวจเคยมีจำนวนผู้ติดยาเสพติดในพื้นที่สูงถึง 4,000 คน คุณหมอฟาลคอนบอกว่านี่เป็นเพียงก้าวแรกที่จะช่วยให้คนละทิ้งการอาศัยบนท้องถนน จากนั้นต้องมีการหาที่พักอาศัย หางานให้ทำจึงจะนำไปสู่กระบวนการบำบัดยาเสพติด โครงการนี้คุณหมอฟาลคอนทำมาตั้งแต่ 10 ปีที่แล้ว มีผู้ติดยาเองเข้ามาช่วย โดยเขาสามารถทำให้ผู้ติดยาหลายคนเลิกยาเสพติดได้สำเร็จ
Só ficava na rua, não tomava banho, não se alimentava direito,
หนึ่งในคนที่ เคยติดยาเสพติดที่เคยอยู่ในแคร็กแลนด์ระบุว่าโครงการนี้ช่วยให้เขาสามารถมีบ้านอยู่
usava muita droga.
หลังจากที่ต้องนอนบนถนนมานาน เขาเองเสพติดยาอย่างหนัก และขณะนี้เลิกมาได้แล้ว 3 ปี